จังหวัดนนทบุรีส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรครับขณะที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามก็ลงพื้นที่ออกตรวจเครื่องวัดคุณภาพอากาศพร้อมขอความร่วมมือประชาชนลดการเผาขยะต้นทางครับ นางธมลทัศน์ทัพพระจันทร์เกษตรจังหวัดนนทบุรีมอบหมายให้นายมาโนชระรวยรถรักษาการในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทองดำเนินการจัดอบรมเกษตรกร ภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยใช้กลไกของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สำหรับการอบรมครั้งนี้ได้มีการวิเคราะห์ปัญหาความพร้อมของชุมชน จัดทำแผนชุมชนด้านการแก้ไขปัญหาการเผาและถ่ายทอดความรู้ด้านการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเผา และได้มีการร่วมการผสมปุ๋ยหมักของทางศูนย์โดยมีเกษตรกรเป้าหมาย สามสิบ รายที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ส่วนที่สมุทรสงครามครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนายกรกฎวงศ์สุวรรณพร้อมด้วยผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลงพื้นที่ไปสถานที่เครื่องวัดคุณภาพอากาศอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลลาดย่าอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อตรวจสอบและติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านบอกว่าช่วงที่ผ่านมาจังหวัดสมุทรสงครามมีค่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานซึ่งเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเด็กคนชราหญิงมีครรภ์และผู้ป่วยกลุ่มโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจและหลอดเลือดเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงคราม
ฝุ่น
ท่านจึงได้สั่งการให้อำเภอได้กำชับ
เป็นรายวัน โดยเราใส่ข้อมูลจากทางสถานีสมุทรสงครามแห่งนี้นะครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่
โดยที่เราประชาสัมพันธ์ในหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ดำเนินการป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทางแหล่งกำเนิด
เพจของทางสาธารณสุขจังหวัดเองหรือว่าทาง
รวมทั้งให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงคราม
เพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัดสมุทรสงครามที่มีผู้ติดตามเป็นลำดับ
กำชับหน่วยงานในสังกัด
ตั้งแต่ ดีมากไปถึงที่ส่งผลกระทบกับ
ให้จัดเจ้าหน้าที่เข้าดูแลประชาชนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบาง
สุขภาพนะครับแล้วก็ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ในส่วนของแนวทางที่ควรปฏิบัติ
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ รวมทั้งให้คำแนะนำด้านสุขภาพ
ในแต่ละสถานการณ์ด้วยนะครับเช่นว่า
ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ถ้าหากเราตรวจพบว่า ค่า พี เอ็มสองจุดห้าเนี่ยระหว่างศูนย์ถึงยี่สิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย
และขอความร่วมมือลดการเผาขยะต้นทาง เปลี่ยนไปใช้วิธีฝังกลบ
เท่ากับว่าวันนี้อากาศดีมากท่านสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้เต็มที่ตามปกติ
หรือใส่ถังขยะเปียกเพื่อคัดแยกขยะ เป็นการลดปัญหาโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วย
แต่เมื่อ ที่ วัดได้เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อ